你们大家好 สวัสดีค่ะ เด็กๆ นักเรียนชั้นม.3 ทุกๆ คนนะคะคาบภาษาจีนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูเนื้อหากันเลย ในส่วนเนื้อหาของวันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับคำว่า 什么 ก็คืออะไรนะคะ ที่เราสามารถใช้ในประโยคคำถามได้นะคะ เราไปดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่านะคะคำแรกนะคะ จั่ว จั่ว ทำ จั่ว什么 จั่ว什么 ทำอะไร 你做什么 你做什么 เธอทำอะไร เอาไว้ถามเพื่อนก็ได้นะคะ ถามใครก็ได้ 你做什么 你做什么 เธอทำอะไรอยู่ ต่อมานะคะ 说 说 พูด 说什么 说什么 พูดอะไร 你说什么 你说什么 เธอพูดอะไร ต่อมานะคะ 写 写 เขียน 写什么 写什么 เขียนอะไร 你写什么 你写什么 เธอเขียนอะไร ต่อมานะคะ ตู ตู อ่าน 读什么 读什么 อ่านอะไร 你读什么 你读什么 เธออ่านอะไร ต่อมานะคะ คำนี้ใช้บ่อยแน่ๆนะคะ ชื่อ ชื่อ กิน 吃什么 吃什么 กินอะไร 你吃什么 你吃什么 เธอกินอะไร ต่อมาคู่กันเลยนะคะ 喝 喝 ดื่ม 喝什么 喝什么 ดื่มอะไร 你喝什么 你喝什么 เธอดื่มอะไร ต่อมานะคะ 看 看 ดูหรือว่าอ่านเนาะ 看什么 看什么 ดูอะไร อ่านอะไร 你看什么 你看什么 เธอดูอะไร เธออ่านอะไร ต่อมานะคะ 找 找 หา 找什么 找什么 หาอะไร 你找什么你找什么เธอหาอะไร หาอะไรอยู่นะคะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เป็นคำง่ายๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับจั่วเย่การบ้านในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนประโยคคำถามทั้ง 8 ประโยคนะคะ ลงในสมุดคัดจีนโดยเว้นบรรทัดแต่ละข้อด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ข้อ 1 喝 ดื่ม 喝什么 ดื่มอะไร你喝什么เธอดื่มอะไร แบบนี้นับเป็น 1 ข้อนะคะ มีทั้งหมด 8 ข้อ 8 ประโยคนะคะ ให้เว้นบรรทัดด้วยนะคะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์นะคะ ฝึกอ่านออกเสียง เพราะว่ามันเป็นคำศัพท์ที่ไม่ได้ยากนะคะ เป็นประโยคสั้นๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมเรามาเจอกันนะคะ เราจะทดสอบหรือว่าจะทบทวนยังไง เดี๋ยวเราก็มาว่ากันอีกทีนึงนะคะสำหรับคาบภาษาจีนในวันนี้นะคะ เราซื้อก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ你们再见บ๊ายบาย。